สวัสดีครับก็ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง DIY Amplifier นะครับสำหรับในวันนี้นะครับ มาดูว่าการทำงานของตัว C นี่มันทำงานยังไง เมื่อเราเอาไปต่อเป็นวงจร crossover network แบบ passive หรือที่เราเรียกสั้นๆว่าวงจร network ก็วงจรนี้นะครับส่วนมากจะเห็นอยู่ในตู้ลำโพง เราก็จะเห็น C ตัวใหญ่ๆ เมื่อเรารื้อออกมานะครับ ก็จะเป็น C ลักษณะประมาณนี้ จะเป็นทรงกระบอกตัวใหญ่ ๆ เลยนะครับ เขาก็จะต่อเอาไว้เพื่อที่จะทำการกรองความถี่นะครับ ก็สำหรับตัว C นะครับ เมื่อต่อเข้าไปแล้วมันกรองความถี่ยังไง มันทำงานยังไง เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแสดงให้ดูนะครับ ก็สำหรับตัว C นะครับ อันดับแรกผมก็จะต้องบอกก่อนนะครับว่าตัว C นี้ด้วยคุณสมบัติของมัน มันจะยอมให้แต่เฉพาะความถี่สูงนะครับ ผ่านตัวมันไปได้ แต่ถ้าเป็นความถี่ต่ำๆมันจะผ่านตัวมันไปไม่ได้ แล้วตัว C มันก็จะมีอยู่หลายค่านะครับ แต่ละค่ามันก็จะยอมให้ความถี่นี้ผ่านตัวมันไปไม่เหมือนกันนะครับ โอเค อันดับแรกเราจะต้องมาดูวงจรกันก่อนนะครับ อันนี้ผมจะแสดงแต่เฉพาะตัว C เพราะว่าวันนี้ผมจะสาธิตแต่เฉพาะตัว C นะครับ โอเคมาดูเส้น curve เส้น curve ความถี่นะครับ ก็ความถี่ที่หูมนุษย์สามารถได้ยินดีที่สุดก็จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ เฮิรตซ์จนถึง ยี่สิบ กิโลเฮิรตซ์นะครับโอเคมาดูเส้นกราฟนะครับดูเส้น curve นี้ก่อนนะครับ โอเคมาดูเส้นกราฟกันก่อน ดูเส้นด้านล่างนี้นะครับ เส้นด้านล่างนี้ก็หมายถึงย่านความถี่ตั้งแต่ศูนย์เฮิรตซ์จนถึง ยี่สิบ กิโลเฮิรตซ์นะครับ ในช่วงนี้ ส่วนเส้นแนวตั้งนี้จะเป็นเส้นของค่าแรงดันนะครับ ทีนี้เส้น curve ตรงนี้เส้นโค้งตรงนี้นะครับ ถ้าเส้น curve ที่มันขึ้นสูงไปแบบนี้นะครับ ก็หมายความว่าแรงดันเพิ่มสูงขึ้น โอเคมาดูเส้นกราฟนี้นะครับ อันนี้จะเป็นการตัดความถี่ของวงจร High Pass Filter นะครับ นั่นก็คือใช้ตัว C นี่แหละครับมากรอง ก็ให้ดูด้านนี้นะครับ ดูด้านนี้ ด้านนี้ก็คือความถี่ที่สามารถผ่านตัว C ออกไปได้นะครับ ส่วนความถี่ที่อยู่ในช่วงนี้ก็จะเป็นความถี่ที่ไม่สามารถผ่านตัว C ไปได้นะครับ ดูเส้น curve มันจะค่อยๆขึ้นนะครับ ค่อยๆโค้งขึ้น สมมุติเรานับณจุดนี้ดูจุดนี้นะครับ จุดนี้สมมุติวัดได้สักสามร้อยเฮิรตซ์ สามร้อยเฮิรตซ์ ตรงนี้ก็คือ แรงดันออกต่ำสมมุติออกประมาณ สองโวลต์นะครับ ทีนี้ถ้าเราป้อนความถี่ที่สูงขึ้นเอามาเป็นสักห้าร้อยเฮิรตซ์ ห้าร้อยเฮิรตซ์นะครับ เอาแรงดันก็จะผ่านออกไปได้เยอะขึ้นสมมุติผ่านไปห้าโวลต์นะครับ นี่แรงดันจะ เพิ่มสูงขึ้น ยิ่งถ้าเราป้อนความถี่สูงขึ้นนะครับความถี่ก็จะผ่านตัว C ตัวนี้ไปได้ดีสำหรับความถี่ต่ำๆที่มันต่ำลงไปมากๆอันนี้มันก็จะผ่านตัว C ออกไปไม่ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะมาทดลองให้ดูว่ามันจะเป็นจริงเหมือนดังที่ผมอธิบายไหม ผมจะลองป้อนความถี่หลายๆความถี่ผ่านตัว C ตัวนี้ดูนะครับแล้วมาดูว่าความถี่ไหนมันจะผ่านตัว C ตัวนี้ได้ดี โอเคในการทดลองเป็นวงจรเน็ตเวิร์กนะครับเราจะต้องมีโหลด มีโหลดด้วยนะครับ มีโหลดมาคำนวณกับตัว C ด้วยจึงจะรู้ว่ามันตัดความถี่ที่เท่าไหร่ โอเคอันดับแรกจะต้องมาทราบค่า impedance หรือค่าความต้านทานของดอกลำโพงกันก่อนนะครับ ตัวนี้วัดได้ประมาณ หกจุดสองเก้า โอห์มนะครับ สองแปด สองเก้า อยู่ประมาณนี้ ทีนี้มาดูตัว C ค่าความจุของตัว C ก็ อยู่ที่ สี่จุดเจ็ด ไมโครฟารัด ถ้าต่อกับโหลดตัวนี้ หกจุด สองหก ประมาณนี้นะครับ หกจุดสองหก โอห์ม มันจะตัดความถี่อยู่ที่ประมาณ ห้าจุดสี่ กิโลเฮิรตซ์ อ่าความหมายของการตัดความถี่ที่ ห้าจุดสี่ กิโลเฮิรตซ์นะครับ ก็คือหมายความว่าความถี่ตั้งแต่ ห้าจุดสี่ กิโลเฮิรตซ์ขึ้นไปนะครับ มันจะผ่านตัว C ตัวนี้ได้ดี หรือได้ปกติ ส่วนความถี่ที่ต่ำกว่า ห้าจุดสี่ กิโลเฮิรตซ์นะครับ ความแรงของสัญญาณมันก็จะค่อยๆลดลง มันก็จะทำให้ความดังลดลงด้วยนะครับ โอเคมาลองดู วงจรนะครับ จะต่อในลักษณะแบบนี้ อันนี้คือสัญลักษณ์ของตัว C นะครับ ก็คือตัวนี้ ต่ออนุกรมกับดอกลำโพงเลย นี่เข้าขั้วบวกนะครับ อันนี้เป็นดอกลำโพง ส่วนขั้วลบก็ ต่อกับ power amp ปกตินะครับ ในลักษณะแบบนี้ โอเค ก็มาต่อกันเลยนะครับ ขั้วลบของ power amp ต่อเข้ากับขั้วลบของดอกลำโพงนะครับ ในลักษณะนี้ส่วนขั้วบวกต่อผ่าน ตัว C นะครับ ในลักษณะแบบนี้ โอเค ทีนี้เราลองมาวัดสัญญาณดูนะครับ ตอนนี้ได้ต่ออุปกรณ์ครบแล้วนะครับ อันนี้ก็ ออสซิลโลสโคป ตอนนี้จับสัญญาณไปแล้วนะครับ อันนี้คือขั้วลบนะครับ นี่มาเข้าสายกาว นี่คือขั้วบวกนะครับ เป็นสาย inner โอเค เรียบร้อยนะครับ เออวงจรตัวนี้อย่างที่ผมได้กล่าวไปก็คือมันตัดความถี่ที่ประมาณ ห้าจุดสี่ กิโลเฮิรตซ์ เดี๋ยวผมจะลองป้อนความถี่ sine wave นะครับ ประมาณ ห้า กิโลเฮิรตซ์เข้ามานะครับ ทีนี้ สัญญาณ ห้า กิโลเฮิรตซ์ที่เข้ามาผ่านตัว C ออกไป ความแรงมันจะต้องเอ่ออยู่ประมาณเท่าเดิมหรือไม่ก็อาจจะลดอาจจะแต่อาจจะลดไม่มากนะครับ ให้ดูที่ยอดคลื่นของสัญญาณนะครับ เดี๋ยวผมจะป้อนสัญญาณเข้ามานะครับ อันนี้คือสัญญาณ sine wave ของความถี่ ห้า กิโลเฮิรตซ์นะครับ ดูรูปคลื่นสัญญาณนะครับ ดูยอดคลื่นนี่นะครับ ยอด สูงกับยอดต่ำนี่นะครับ ยอด peak to peak นี่ดูตรงนี้นะครับ อันนี้สัญญาณที่เข้ามา ตรงๆนะครับ ความแรงอยู่ประมาณเท่านี้ ทีนี้ ถ้ามันผ่านตัว C ถ้ายอดขึ้นมันยังสูงเท่าเดิม แสดงว่าความถี่ ห้า กิโลเฮิรตซ์นี่มันผ่านตัว C ไปได้นะครับ แต่ถ้ายอดคลื่นมันต่ำลง แสดงว่าความถี่มันผ่านตัว C นี้ไปได้ ไม่ดีนะครับ นี่ดู ยอดคลื่นก็ยังสูงเหมือนเดิม สูงอยู่เหมือนเดิมนะครับ ขาเข้านะครับ ขาเข้ากับขาออก ยอดคลื่นยังสูงเหมือนเดิม ทีนี้ ผมจะลองป้อนความถี่ที่ต่ำกว่า ห้า กิโลเฮิรตซ์ไปดูนะครับ ลองดูว่าจะเป็นยังไง เออเดี๋ยวผมจะลองปล่อยสัก สามร้อย เฮิรตซ์มาดู เดี๋ยวมา ดูนะครับว่ายอดคลื่นมันจะต่ำลงไหม อันนี้เดี๋ยวต้องปรับออสซิลโลสโคปใหม่นะครับ ปรับเพื่อ ปรับเพื่อที่จะให้มันอ่านง่ายนะครับ อ่านค่าง่าย อันนี้ความถี่อยู่ที่ประมาณ สามร้อย เฮิรตซ์อันนี้จับตรงๆนะครับ ทีนี้ผ่านตัว C ถ้ายอดขึ้นมันตกลงมันต่ำลงแสดงว่าความถี่ สามร้อย เฮิรตซ์ผ่านตัว C ตัวนี้ไป ไม่ค่อยได้ดูนะครับ นี่เห็นไหมครับ ยอดขึ้นมันตกลง แสดงว่า ความถี่ สามร้อย เฮิรตซ์มันผ่านตัว C นี้ไปไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่ ดูอีกรอบนะครับ อันนี้ความถี่ตรงๆ นี่ครับ ความแรงออก ทีนี้พอผ่านตัว C ความแรงตกครับ สังเกตยอดคลื่นมันต่ำลงมันเตี้ยลงเห็นไหมครับ มันเตี้ยลงเยอะมากเลย อันนี้ไม่ผ่านตัว C ต่อตรง ความแรงมา เอาทีนี้ผมจะลองป้อนความถี่หนึ่งกิโลเฮิรตซ์เข้ามาดูนะครับ สัญญาณก่อนที่จะผ่านตัว C นะครับ นี่ รูปขึ้นมาแล้วนะครับความสูงอยู่ที่ประมาณนี้ทีนี้ผ่านตัว C ดู ว่ายอดขึ้นมันจะตกลงไหม ยอดขึ้นตกลงมานิดนึง เอาดู ยอดขึ้นใหม่นะครับ อันนี้ก่อนที่จะผ่านอันนี้ ยังไม่ผ่านนะครับ ดูยอดขึ้นสูงประมาณนี้ ทีนี้ผ่านตัว C ครับ ยอดขึ้นตกลงมาครับ เดี๋ยวทีนี้ผมจะลองป้อนความถี่สิบกิโลเฮิรตซ์เข้ามาดูนะครับ จับขึ้นสัญญาณก่อนนะครับที่ประมาณนี้ มีสัญญาณรบกวนนิดหนึ่งนะครับ นี่สิบกิโลเฮิรตซ์ทีนี้ เมื่อผ่านตัว C นะครับ ยอดขึ้นสัญญาณก็ ยังโอเคอยู่ ยังไม่ต่ำสักเท่าไหร่ โอเคยังไม่ต่ำนะครับ เดี๋ยวทีนี้นะครับผมจะลองปล่อยความถี่ตั้งแต่ยี่สิบเฮิรตซ์จนถึงยี่สิบกิโลเฮิรตซ์เลยนะครับโดยการจะปล่อยไล่ระดับขึ้นไปเรื่อยๆนะครับตั้งแต่ยี่สิบเฮิรตซ์ไปจนถึงยี่สิบกิโลเฮิรตซ์แล้วมาสังเกตรูปคลื่นสัญญาณนะครับก็ถ้าเป็นความถี่ต่ำๆนะครับรูปคลื่นสัญญาณมันก็จะยังอยู่แบบนี้ก็คือจะเป็นเส้นตรงนะครับแล้วถ้าเป็นความถี่ที่สูงขึ้นไปนะครับหรือสูงขึ้นเรื่อยๆ แอมพลิจูดหรือรูปคลื่นสัญญาณนี่ มันจะค่อยๆสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับสูงขึ้นเรื่อยๆตามความถี่นะครับอ่าดูนะครับโอเคเริ่มปล่อยรูปคลื่นสัญญาณแล้วนะครับ นี้ยี่สิบเฮิรตซ์ไล่ไปรูปคลื่นแอมพลิจูดยังไม่ขึ้นนะครับ ความสูงของคลื่นยังไม่ขึ้น ตอนนี้เริ่มมีการ กระเพื่อมแล้วนะครับ ความถี่สูงแล้วสังเกตที่ยอดคลื่นนะครับ มันจะเริ่มค่อยๆสูงขึ้นเรื่อยๆนี่นะครับ นี่เห็นไหมครับยอดคลื่นสูงขึ้นมาแล้ว นั่นก็คือความถี่ต่ำๆมันผ่านไปได้ไม่ค่อยดีแต่ถ้าเป็นความถี่สูงๆก็จะผ่านตัว C ไปได้นะครับทีนี้แล้วถ้าไม่ผ่านตัว C ล่ะครับ นี่จะต่อก่อนนะครับ ทีนี้ผมจะลองปล่อยความถี่ไล่แบบเมื่อกี้นะครับไล่แต่ยี่สิบเฮิรตซ์ขึ้นไปจนถึงยี่สิบกิโลเฮิรตซ์ให้มาดูความสูงมาดูยอดคลื่นนะครับ โอเคตอนนี้ปล่อย นี่ครับเห็นไหม ความสูงของยอดคลื่นมาเลยครับนี่ครับ นี่นะครับสังเกตดูดีๆนะครับ โอเคครับ ก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการ test การทำงานของตัว C ที่ต่อเป็นวงจร เน็ตเวิร์ก หรือ Crossover Network แบบ Passive นะครับ ก็เมื่อกี้ผมลองปล่อยความถี่ต่ำออกไปปรากฏว่าผ่านตัว C ไปปุ๊บ ปรากฏว่า Amplitude หรือความสูงหรือแรงดันนี่มันลดต่ำลง แต่พอปล่อยความถี่สูงๆไปปรากฏว่าความถี่ก็ผ่านตัวมันไปได้ปกตินะครับ เหมือนอย่างตัวนี้ โอเคสำหรับวันนี้การทดลองก็จะมีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ